เอานั่ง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 โอ้
ลงรู้จักการเหรอ
ครับไปทางตลาดภูอ่ะเลยตลาดภูหน่อยมันจะเป็นซอย3เข้าพี่ นี่ไงวงเวียนใหญ่อ่ะ
น้าป้านี่เหรอ
อืม โอ้ แหมมาตลาดภูว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวดิ อืม นี่อะไรกินไอติมในรถตุ๊กๆเหรอ ฮะ โอ้ยเท่ใหญ่เลยไอติมรถตุ๊กๆอือหืออร่อยใหญ่เลย อร่อยเหรอ อืมขึ้นรถตุ๊กๆใหญ่แล้วโอ้ยอร่อยใหญ่เลยเห็นไหม กินไอติมตุ๊กๆเหรอ โอ้ยมากินไอติมในรถตุ๊กๆเลยเหรอโอ้ยอร่อยไหมเนี่ยอร่อยป่ะ โอ้ยอร่อยแล้วครับโอ้ยอร่อยมากเลยนะ โอ้ยวงเวียนใหญ่เลยเหรอ โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อยขนาดไหนแล้วกินให้ดูดิ อร่อยมากไหม กินแบบนี้เหรอ โอ้ยอร่อย อร่อยมากไหม มากไหม อุ้ย ไหนลองกินแบบอร่อยให้ดูดิ เอากินแล้วกินให้อร่อยดิกินเลย นี่กินในตุ๊กๆเลยนะอันเท่าไหร่นะ10 บาท โอ้โห ดูอะไรอ่ะ ดูอะไรดูมอไซค์เหรอ โอ้ย ดูอะไรอ่ะบอกหน่อยดิ อุ้ยอร่อยมากอ่ะ
อ๋อเลี้ยวเข้าตรงนี้
ก็เลี้ยวเข้าตรงนี้ไง อืมอร่อยมากเลยอ่ะ